เจ้าระวังตัวด้วยนะ มันอาจจะอันตรายก็ได้นะ พลังแห่งความดีที่จะแก้ไขรูปแบบเต่าช่างขัดต่อท้องฟ้าเสียจริง ถึงแม้สนามพลังจะยากแค่ไหน แต่มันก็แตกง่ายมากสำหรับข้าแล้วนะ ไม่ต้องห่วง ข้าสัมผัสได้ว่ามันไม่มีอันตรายใดๆหรอก ภรรยาข้าเข้ามาข้างในกับข้าเถอะ เยี่ยม ข้าเชื่อเจ้า พวกเขาอยู่ข้างหน้านั้น ข้ารู้สึกถึงการหายใจ ไปจับมันกันเร็ว อย่าปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้ ฮะ แล้วพวกเขาล่ะ เมื่อสักครู่นี้มีการหายใจอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วอยู่ๆก็หายไป เกิดอะไรขึ้นกัน กำแพงหินนี่ต้องมีกลไกลับอะไรซ่อนอยู่แน่ น่าเสียดายที่ข้ารอไม่ไหวแล้ว พวกเขาอยู่ข้างใน ทำลายซะ ไม่ต้องคำนึงถึงความลับอะไรพวกนั้นแล้ว ให้ข้าใช้กำลังทำลายมันเลย รับทราบรับทราบ เจ้าบอกว่าที่นี่ไม่อันตรายไม่ใช่เหรอ แล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่าที่นี่จะน่ากลัวแบบนี้ จริงๆข้าก็อยากจะทำลายสนามพลังแมงป่องนะ เอาคืนข้ามา เอาคืนข้ามา ได้ เฮ้ เอาคืนข้ามา เอาคืนข้ามา โอ้พระเจ้า ก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่กันคิวชูไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงอยู่ที่นี่อีกล่ะ จบกันพบเจอกับพระเจ้าแล้วเหรอ คนผู้นี้ช่างคาดเดาไม่ได้ ข้ารู้สึกว่านิ้วเขาสามารถบดขยี้เราได้ทันทีเลย เจ้าเงียบๆไปก่อนนะ มีทางออกอยู่ตรงนั้น ออกไปเงียบๆกันเถอะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ฮะ เหมือนมีการหายใจ ไม่ดีแล้ว ไปเร็วเข้า อ่า เอาคืนข้ามา อ่า ปล่อยข้าไป ดวงวิญญาณเจ้าอยู่ที่ทะเลมืดไม่เกี่ยวกับข้า อ่า ช่วยข้าด้วย โอ้ เจ้าเองหรือ น่าเสียดายที่ยังไม่พอ ความแข็งแกร่งก็ไม่ดี ผ่านพิธีฮะฝีเท้าขั้นสุดท้ายเหรอ ลือกันว่ากระบวนท่าที่เร็วที่สุดหนีเร็ว หม้อศักดิ์สิทธิ์ของข้ากำลังฟื้นตัวเองอยู่ ไป อ้า เชื้อเพลิงวิญญาณมากมายกำลังเข้าสู่ตัวข้า ตัวข้ากำลังจะระเบิด มันเป็นไปได้ยังไง เย่อยู่กำลังจะเลื่อนขั้นอีกแล้วเหรอ หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ ไอ้หนุ่มน้อย ด้านนอกกำแพงหิน แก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 ข้ากำลังทำร้ายมันอยู่ แตกซะไอ้เวนฮ่าฮ่าฮ่ามันเริ่มแตกออกมาแล้ว ข้าจะเข้าไปทันที